จ๋าครับอีเวนที่คุณพับรออยากเห็นพี่ๆกินอาบน้ำกลางห้างก็เป็นเออฝันที่ไม่กล้าฝันครับผมก็วันนี้ก็ได้มาอาบน้ำกลางห้างก็ดีใจมากๆที่ทางชาววเอ shower shower ชาวเวอร์นะครับผมให้โอกาสดีได้มามาอีเวนต์นี้นะครับผมได้มาเจอกับแฟนๆทุกคนด้วยครับเรียบร้อยยังไงพี่ๆก็ก่อนอื่นเลยออกจากบ้านก็ต้องใช้ชาวเอร์ทุ r to เวอร์ r น้องต่อแบบน้ำขนาดไหนสูตรสีสูตรสีเหลืองเพราะว่าเป็นส่วนตัวชอบแบบกลิ่นน้ำครึ่งนี่ครับ ้อมไม่จังหวะครับน้าเมื่อกี้ได้คอทีซ้อมเลยตอนเปิดประตูพี่ก็ตกใจเหมือนกันครับว่าเอ้าเปิดแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมเขินไหมครับเขินอะไรเขินอะไรกับน้ำกลางห้างเขินนิดนึงเขินนิดนึงครับเพราะว่าก็ปกติเราเราก็เห็นแบบเหมือนพี่ๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็มีอีเวนต์อาบน้ำกลางห้างแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเอ้ยจะถึงคิวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่เซ็นชุดมันนี้นิดนึงค่ะยังไงครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับก็เป็นแบบสูตอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้างในไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา มันมันก็มีความเป็นเกล็ดอะไรนิดหน่อยอย่างเงีเ้ยครับผมเพรั้งเจ็บผ่านไปเองนกระจกดูรู้สึกไหมว่าเป็นเซ็กซี่รู้สึกเออก็โอเคครับผมก็รู้สึกว่าเออก็ถ้าอยากได้แบ,บบโจทย์มันคืออาบน้ำอะไรอย่างเงี้ใช่ไหมครับก็อยากให้มันลิงก์กับความเป็นบับเบิ้ลด้วยความเป็นอะไรอย่างเงี้ด,ด้วยความพริ้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเลือกเป็นเสื้อตัวนี้มาครับเเเลลืออกงยใช่มัครบพี่สไตลใส่เลือกหนูไม่ได้อยากใส่อะไรอย่างเงี้ย กามีคอมเมนต์ก็ไปไม่บอกเขาเรียกมาให้ว่าชุดเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับทกคนเราก็บอกว่าแบบเขาเปิดหลังได้ไหมอะไรอ่าเพราะว่าแบบโจทย์มันคืออาบน้ำนะครับเดี๋ยวมันปิดข้างหน้าแบบปิดข้างหลังด้วยแล้วเดี๋ยวแบบคนไม่เข้าใจว่าเอ้ยเราอาบน้ำก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆก็มาซัพพอร์ตกันด้วยอะไรอย่างงเี้ยแล้วก็เหมือนพอแฟนๆรู้ว่าเราจะมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็แบบเออมาคอยดูอะไรเงี้ยผมก็น่ารักดีครับ และคุณชื่อชุสมามารถในการไปเซนต์รวจแปลนสินค้าของพี่บี ก็ต้องขอบคุณชาวเวอร์ชาวเวอร์อีกทีครับผมที่เชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวพีด้วยครับผมที่เลือกพีมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ด้วยครั้งนี้ครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับทางชาวเวอร์ชาวเวอร์แล้วก็ตัวพีเองมพีได้มีโอกาสติดตามชาวเวอร์ทูชาวเวอร์เนี่ยตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็จะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอ,อบครัวชาวเวอร์ชาวเวอร์ครับแต่เพิ่งปีที่ผ่านมาพีพีกเลยออออ๋๋ไม่รู้ จะ่หมดน้ำนิ้วหน่อยเร็วหลายหลายคุณขนมยใหว่าเกินร้อยล้านแล้วนะอ๋อเล่นตัวเีมัน้วมันเยอะอะไอมันไม่ที่จำเลขไม่ได้ผมช่วงนี้นับเลขไม่เก่งอะไรนะครับอะไรนะครก็หลายอย่างก็เหลืออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ยังเหลืออยู่ครับอยากได้รายละเอียดก็ติดต่อผู้จัดการเครนะ ทำงานหนักอะไรขนาดนี้พี่พี่เป็นหนี่เหรอวัยรุ่นสร้างตัวร้อยล้านตัวร้อยจะไม่ได้ปวดหัวก็ทำงานหนักแล้วครับผมคือพี่ว่าจริงๆแล้วพอ ด้วยไวด้วยอะไรเงี้ยเราสึกว่าเออเรายังมีแรงอยู่เรายังพร้อมที่จะทํางานตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยก็หลายๆงานอ่ะอย่าง s ชาว์เวอร์ทู e ชาวเวอร์อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆอ่งนี้ด้วยเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเอ้วันนึงเราต้องมา represen สินค้าที่เป็นครีมแบบน้ําเราต้องมา represen สินค้าที่เป็นอาจจะเป็นรองพื้นหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจครับถือว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าที่ที่เราได้มาทํางานร่วมกับแบรนด์ต่างๆด้วยครับแต่หลายแบรนด์ทำงานเชื่อมั่นในตัวพีมากเลยในการในการเป็นสินค้าอะไรเ่างี้ก็ต้องขอบคุณแบบล เราพอเราได้โจทย์มาอย่างเงี้ยว่าโอเคสินค้าไหนเหมาะกับเราไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยพี่ก็จะเป็นคนเลือกก่อนตลอดว่าอันนี้อาจจะไม่เหมาะนะอันนี้อาจจะเหมาะนะอะไรเงี้ยครับผมเพื่อให้มันเข้ากับตัวเราด้วยเราจะให้เบลนด์อินกับสินค้านั้นๆที่เราต้องการจะพรีเซนต์ได้ด้วยครับรอยังไม่เปิดตัวค่ะมีกี่ตัวกันบ้คะ <c oughs> อ๋อปุ๊บก็ที่จริงก็ยังมีครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามมากันครับว่าสินค้าที่เหลือจะ,จะที่กำลังจะเปิดตัวแต่มีอะไรอยู่บ้างครับ จริงๆรู้สึกดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือนเ,ออเขาเชื่อมั่นในตัวพีด้วยเขาเชื่อมั่นแล้วมองเราในในในความสามารถหรือว่าในการ represent สินค้าของเขาได้ดีด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจที่หลายๆแบรนด์ให้โอกาสพีมากกว่าครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพีด้วยที่ที่จะได้มาทํางานได้เจอทีมใหม่ๆได้เจอลูกค้าใหม่ๆได้เจอหลายๆคนอะไรเงี้ยครับหลายคนมองว่าพีพีคือจุดเปลี่ยนทางการตลาดในบ้านเราเลยนะ ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณที่แบบเหมือนแบบมองเราเป็นบางคนก็จะมองเราแบบเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าเป็นแบบไอดอลอะไรก็ตามขอบคุณแล้วกันครับที่ตัวเพลงสามารถเป็นอินสปิเรชันให้กับหลายๆคนได้ด้วยครับมีตัวไหนที่จะสนใจหรือว่าช่วยไหมแบบคนที่หรออะไร่างเง้ยกำลังคิดอยู่ไหมก็มีครับก็มีก็มีรารอติดตามแล้วกัน ราไปเจอกี่ตัวประมาณสี่หมื่นกว่าตัวผานหัวแล้วนะาหัวแล้วนะานวก่วเลยหรอสี่หมื่นตัวเลยหรอถ้าพาดหัวอยากเข้าใจผิดนะมเป็นโจ๊กนะครับครับอะไรนะครับ เพิมใ,ใจเหมือนกันครับผมรู้สึกว่าเออจริงๆแบบเหมือนเหมือนตัวเราเองเราก็ไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่าเราจะเดินทางมาตรงนี้เหมือนกันครับผมเพราะว่าอย่างอย่างที่พี่เคยบอกว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก่อได้เนี่ยพี่เป็นเด็กที่อายมากพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่เซลฟ์ในสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันวนะ่าเราจะเดินทางมาตรงนี้แล้วก็มีคนที่รักแล้วก็ชื่นชมเรามากขนาดนี้เหมือนกันครับทีทองของเราเลยเออเป็นไปดีดีแค่ครึ่งปีก็จะหมนที่ทองของเราเลยใช่ไหมคะ ก็ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะมีเคล็ดลับอะไรไหมในงานแบบเอ้ยยืก็จะกลับบ้านไปสวดมนต์นิดหน่อยหยุดนต์ามดนยีเยอะอันนี้เคล็ดลับของการได้งานเยอะหรอมีงานเยอะหรอก็เคล็ดลับของการได้งานเยอะหรอครับ ทางพุทธกาลตั้งใจทํางานให้ดีที่สุดเวลาเราได้โจทย์อะไรมาเราก็ทําการบ้านกับมันก่อนแล้วก็ตั้งใจและลงมือทํากับสิ่งนั้นที่ดีที่สุดเนี่ยนี่ปกไม่ค่อยเป็นสายน่ะไม่เป็นสายนั้นแล้วพี่ทำติดใจให้ผ่องใสตอนรับผู้สถานการณ์เนาะโอเคนะโอเคค่ะ ีครับเดี๋ยวพี่ไลฟ์ไปนะ